สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีปีใหม
哇，小小。
่ มื้อนี้มาเยี่ยมมาซองสวนผักแล้วพี่น้องรอดพี่น้อง ความหนาวได้ หิมะบ่ลงพี่น้องความชื้นบ่มีผักรอดพี่น้อง ลุงกำลังสิตัดอัน หัวผักกาด หัวไชเท้าเอาไปฝากเอื้อยแล้ว ยังหนาวยังหนาวยังเหน็บอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง
不够大。
หัวผักกาดหัวจะได้เห็น สี่สิบห้ามือโยไม่เอาซื้อสู้อูเทียนอยู่แล้วฮะ
有。
สี่สิบห้ามือหัวผักกาดแต่ว่ากินได้แล้วพี่น้องสี่สิบห้าวัน หัวผักกาดพันเบาพี่น้อง สี่สิบห้ามือพี่น้อง
哇，还小小了，不太能拿。
เอาไปฝากเอื้อยแล้ว หัวน้อยแน่หัวใหญ่แน่
够了，不要拿，可惜。
พี่น้องหัวผักกาด <coughs> เอาไปฝากพี่สาวลุง หัวผักกาดอายุสี่สิบห้ามือพี่น้องพันเบา อันนี้ต้นหอม จะเอาไปฝากพี่สาว พ่อได้กินอยู่พี่น้องรอดแล้วละพักเข้าหิมะบ่ลงพี่น้องความชื้นบ่มีแต่ว่าความหนาวได้พี่น้องได้ยินข่าวว่างัวควายพา งัวควายปลาตายละเน่า มันสู่หนาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้แล้วเนี่ยกินไปฝากเอ้ยเพิ่นเดี๋ยวไปเอาผักทั้งพูนอีก กะเพรา เจอหนาวสองขึ้นแหมตายเป็นบางส่วนพี่น้อง รอดยี่ดอกรอดยี่ดอก อากาศ เริ่มเข้าสู่สภาพเดิมแล้วพี่น้องหิมะบ่ลงแล้วดีคักบานนี่ จวดจัดต่อไปเลย สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วก็ประสายเด้อ ประสายคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมความหนาวพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมื้อนี้ป้าสายพามาชมน้ำตกเด้อมื้อนี้ฝนกระตกป้าสายมาสวนผัก เลยสิพามาเลาะน้ำตกอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องมาชมน้ำกันจ้า ฝนตกลิ้น น้ำตกใกล้ๆสวนผักเขานี่ล่ะพี่น้อง ไปใกล้ๆบ่ได้พี่น้องมันอันตรายเขาล้อมไว้เขาย่านเขาพลัดตก ผู้น้ำแห้งคัก ไปบ่ได้เสียดายเสียดายมันอันตรายเขาบ่ให้ไปพี่น้องเลยเขาล้อมไว้ ขึ้นชื่อว่าไต้หวันนี่ ถ้ามาน้ำตกลำธารนี่วู้ยไปทางไหนกับพ่อเด้พี่น้อง มันอยู่ในเกาะเนาะเกาะอันสมบูรณ์เกาะใหญ่ <laughs> เกาะใหญ่เกาะใหญ่อุดมสมบูรณ์ไปทางไหนกับพ่อแต่แม่น้ำพ่อแต่อันธารน้ำพ่อแต่น้ำตกพี่น้อง